สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิตนะคะ ที่ผู้ประกันตนและทายาทควรรู้กับเงินเกือบแสนหรือหลายแสนที่จะได้รับจากประกันสังคมนะคะ มีสมาชิกหลายท่านไม่ทราบเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิต มีถามเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะว่า บิดาทำมาตรา 39 เสียชีวิต จะได้เงินแสนกว่าบาทจริงหรือไม่ ไม่มีความรู้ด้านนี้เลย ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมนะคะ วันนี้ เราก็จะมาดูสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิตที่ผู้ประกันตนและทายาทควรรู้กับเงินเกือบแสนหรือหลายแสนที่จะได้รับจากประกันสังคมนะคะ ก่อนอื่นเราจะให้ดูหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นในส่วนของการเกิดสิทธิกรณีเสียชีวิต ที่ผู้ประกันตนถึงแก่ความตายอันไม่ใช่เนื่องจากการทำงานนะคะ และก็เป็นผู้ประกันตนซึ่งจ่ายเงินสมทบมาแล้ว 1 เดือนภายในระยะเวลา 6 เดือนก่อนถึงแก่ความตายนะคะ และในกรณีที่ลาออกหรือถูกเลิกจ้างนะคะ ก็จะคุ้มครองไปอีก 6 เดือนนะคะ ซึ่งในส่วนของวันนี้จะเกี่ยวข้องกับหลักเกณฑ์นี้นะคะ สำหรับสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิตนะคะ เราจะประกอบไปด้วยเงิน 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็เป็นค่าทำศพ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต ส่วนที่ 3 ก็คือเงินชราภาพสะสมหรือเงินบำเหน็จในกรณีที่ผู้ประกันตนยังไม่เคยรับ หรืออาจจะเคยรับแล้วแต่ว่ายังเป็นผู้ประกันตนอยู่ เราก็จะมาดูใน 3 ส่วนนี้ว่าจะได้รับเงินเท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นเราจะมาดูค่าทำศพกันก่อน โดยปัจจุบันนะคะ ค่าทำศพที่ได้รับจะอยู่ที่ 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ โดยบุคคลซึ่งจะได้รับค่างานศพนี้เป็นใครบ้างนะคะ กลุ่มที่ 1 ก็คือบุคคลซึ่งผู้ประกันตนทำหนังสือระบุ ให้เป็นผู้จัดการงานศพและได้เป็นผู้จัดการงานศพผู้ประกันตนนะคะ กลุ่มที่ 2 อาจจะเป็นสามีภริยาบิดามารดาหรือบุตร ของผู้ประกันตนซึ่งมีหลักฐานแสดงว่าเป็นผู้จัดการงานศพผู้ประกันตนนะคะ กลุ่มที่ 3 ในกรณีที่เป็นบุคคลคนอื่นนะคะ และมีหลักฐานแสดงว่าเป็นผู้จัดการงานศพผู้ประกันตนนะคะ ซึ่งหลักฐานโดยทั่วไปที่พบเจอนะคะก็คือการขอหลักฐานจากเจ้าอาวาสวัดที่เราทำ ฌาปนกิจศพของผู้ประกันตนนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานในการยื่นขอรับ ค่าทำศพนะคะ ต่อมาเราจะมาดูเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตจะได้รับโดยขึ้นอยู่กับจำนวนเดือนการส่งประกันสังคมนะคะ โดยถ้าเราส่งประกันสังคมมาน้อยกว่า 36 เดือนหรือ 3 ปีเต็มนะคะ เราจะไม่ได้รับเงินสงเคราะห์ในส่วนตรงนี้ ในกรณีที่ส่งตั้งแต่ 36 เดือนถึง 119 เดือนนะคะ ก็จะได้รับ50%ของค่าจ้างเฉลี่ย 4 เดือนนะคะ ในกรณีที่ส่ง 120 เดือนขึ้นไปหรือ 10 ปีเต็มนะคะ ก็จะได้50%ของค่าจ้างเฉลี่ย 12 เดือนนะคะสำหรับในกรณีเงินสงเคราะห์นี้การคิดฐานค่าจ้างเพื่อนำมาคำนวณเงินสงเคราะห์นะคะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ก็จะใช้ฐานค่าจ้างเฉลี่ยสูงสุด 3 เดือนภายใน 15 เดือนก่อนรับสิทธิ์นะคะ ซึ่งฐานค่าจ้างจะอยู่ที่ 1,650 บาทถึง 15,000 บาทขึ้นอยู่กับการนำส่งประกันสังคมของผู้ประกันตนในแต่ละท่านนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 หรือเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาสมัคร 39 ต่อนะคะ ก็ใช้ฐานเงินเดือนค่าเฉลี่ยสูงสุด 3 เดือนภายใน 15 เดือน เช่นเดียวกันนะคะ โดยฐานค่าจ้างจะมีฐานเดียวคือที่ 4,800 บาทนะคะ ต่อมาเราจะมาดูเงินชราภาพสะสมหรือเงินบำเหน็จหรือเงินก้อนที่จะได้รับนะคะ โดยวันนี้จะเป็นการแนะนำหลักการคิดเงินชราภาพสะสมหรือเงินบำเหน็จ ให้ฟังนะคะสำหรับมาตรา 33 ก็จะคิดจากฐานเงินเดือนต่ำสุดสูงสุดจะอยู่ที่ 1,650 บาทถึง 15,000 บาทนะคะ วิธีคิดนะคะก็นำฐานค่าจ้างคูณ 6% คูณจำนวนงวดการส่งเงินสมทบ กรณีนี้ยังไม่รวมดอกผลนะคะ ซึ่งวิธีการคิดนี้นะคะ ทำไมฐานค่าจ้างถึงคูณ 6% ปกติเราส่ง 5% นะคะ เพราะในส่วนของกองทุนชราภาพนะคะ เราจะ มีเงินในส่วนของ เงินสะสมเข้ากองทุนจะอัตราร้อยละ 3 นะคะจาก 5% แล้วก็จะมีส่วนของนายจ้างสมทบให้เราอีกร้อยละ 3 นะคะ ก็จะเป็นที่ 6% นะคะ ส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็จะมีฐานเงินเดือนอยู่ฐานเดียวคือ 4,800 บาท วิธีการคิดก็เหมือนกันค่ะ ใช้ฐานค่าจ้างคูณกับ 6% คูณกับจำนวนงวดการส่งเงินสมทบนะคะสำหรับในกรณีที่มีการปรับลดการส่งเงินสมทบ เงินชราภาพสะสมอาจลดลงได้ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาเราจะมาตรวจสอบเงินชราภาพสะสมหรือเงินบำเหน็จในกรณีที่ผู้ประกันตนมีฐานเงินเดือนไม่เท่ากันในแต่ละเดือน และก็ส่งประกันสังคมมานานแล้วจำไม่ได้ และปัจจุบันก็เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ถ้าคิดเองน่าจะ อาจจะไม่ถูกต้องนะคะ เราก็มีวิธีการตรวจสอบง่ายๆ โดยเข้าไประบบสมาชิกผู้ประกันตนนะคะ คลิกเข้าสู่รหัสผู้ใช้งาน คลิกรหัสผ่าน คลิกเข้าสู่ระบบนะคะ โดยวิธีการสมัครเราอาจจะสมัครผ่านแอปพลิเคชัน SSO Connect Mobile หรือสมัครเข้าหน้าเว็บไซต์ของ ประกันสังคม โดยคลิกเข้าไปที่สมัครสมาชิกได้เลยนะคะทำตามขั้นตอนง่ายๆไม่ยากนะคะ แล้วเราก็เข้ามาตรวจสอบข้อมูลผู้ประกันตนก็จะมีเลขบัตรประชาชน เพศชื่อสกุล สิทธิปัจจุบันนะคะ วันที่หมดสิทธิปัจจุบันเราเป็นผู้ประกันตนอยู่หรือไม่นะคะ ต่อมาให้เลื่อนลงมาด้านล่างให้เราไปที่การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะคะ คลิกเข้าไป เมื่อคลิกเข้าไปเสร็จนะคะ จะเป็นหน้าการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือ 39 นะคะ ก็จะมีเลขบัตรประชาชนชื่อสกุลให้เราตรวจสอบนะคะ ในกรณีที่เราเป็นบุตรหลานเราสามารถตรวจสอบให้กับ ญาติหรือพ่อแม่ได้นะคะ ในนั้นก็จะมีปีที่ชำระว่าปีนั้นเรามีเงินสมทบในส่วนของชราภาพเท่าไหร่นะคะ ทั้งในส่วนของผู้ประกันตนและนายจ้างจำนวนเงินสมทบของรัฐกี่บาทนะคะ ยอดรวมรายปีต่อปีนั้นเท่าไหร่ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างดูยอดรวมทุกปีตรงนี้นะคะ เราก็จะทราบเงินชราภาพสะสมหรือเงินบำเหน็จที่จะได้รับนะคะ ต่อมาให้มาดูตัวอย่างวันนี้เราจะมี 4 ตัวอย่างด้วยกันนะคะสำหรับตัวอย่างสุดท้ายจะเป็นในส่วนของการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 นะคะ สำหรับตัวอย่างที่ 1 นะคะ เราจะพูดถึงข้อมูลผู้ประกันตนสิทธิประโยชน์จำนวนเงินและก็หมายเหตุนะคะสำหรับข้อมูลผู้ประกันตนตัวอย่างที่ 1 นี้จะปัจจุบันเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะจำนวนเดือนการนำส่งประกันสังคมจะอยู่ที่ 2 ปี 6 เดือน หรือ 30 เดือนนะคะ ฐานค่าจ้างนำส่งประกันสังคมเดือนละ 10,000 บาท เสียชีวิตจากอุบัติเหตุไม่ใช่จากการทำงานนะคะ สิทธิประโยชน์ที่เขาจะได้รับก็จะเป็นค่าทำศพ 50,000 บาท เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต กรณีนี้จะไม่ได้รับนะคะ เพราะยังส่งไม่ครบ 36 เดือนหรือ 3 ปีเต็มนะคะ สำหรับเงินสะสมชราภาพนะคะ หรือเงินบำเหน็จที่จะได้รับ ก็นำ 10,000 คูณ 6% คูณ 30 เดือนก็จะประมาณที่ 18,000 บาทนะคะ รวมจำนวนสุทธิที่จะได้รับคือ 68,000 บาทนะคะสำหรับกรณีที่ 1 สำหรับข้อ 1 กับข้อ 2 ถ้าผู้ประกันตนทำหนังสือระบุก็มอบให้ผู้ที่ผู้ประกันตนระบุ ยกเว้นข้อ 3 ต้องเฉลี่ยออกเป็นส่วนให้แก่บุตรสามีภรรยาบิดามารดาและผู้ที่ผู้ประกันตนระบุนะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 2 นี้ก็จะมีข้อมูลของผู้ประกันตนปัจจุบันเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ส่งประกันสังคมมาแล้ว 8 ปี 4 เดือนหรือ 100 เดือนนะคะ ฐานค่าจ้างนำส่งเดือนละ 10,000 บาท เสียชีวิตจากอุบัติเหตุไม่ใช่จากการทำงานนะคะ สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับก็ค่าทำศพ 50,000 บาทนะคะ เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต ก็นำฐานค่าจ้าง 10,000 คูณ 50% คูณ 4 เดือน กรณีนี้ได้รับร้อยละ 50% เป็นเวลา 4 เดือนนะคะ เนื่องจากส่งเกิน 36 เดือนนะคะ แต่ไม่ถึง 119 เดือน ก็จะได้เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตอยู่ที่ 20,000 บาท แล้วก็เงินสะสมชราภาพหรือเงินบำเหน็จจะอยู่ที่ก็นำ 10,000 คูณ 6% แล้วคูณ 100 ก็จะเท่ากับ 60,000 บาทนะคะ รวมสุทธิจะได้รับอยู่ที่ 130,000 บาทสำหรับผู้ประกันตนตัวอย่างที่ 2 นะคะ ก็ตามข้อเดิมข้อ 1 ก็ 2 ก็ค่ะ ก็ถ้าผู้ประกันตนทำหนังสือระบุก็มอบให้กับผู้ที่ผู้ประกันตนระบุ ยกเว้นข้อ 3 ต้องเฉลี่ยให้เท่าๆกันนะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างที่ 3 ข้อมูลผู้ประกันตนระบุไว้นะคะ เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 จำนวนเดือนการนำส่งประกันสังคม ปัจจุบันก็คือ 20 ปีเต็มนะคะ ฐานค่าจ้างนำส่งประกันสังคมเดือนละ 15,000 บาท เสียจากชีวิตจากอุบัติเหตุไม่ใช่จากการทำงานนะคะ สิทธิประโยชน์ที่ได้รับก็คือค่าทำศพ 50,000 บาท เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิต ก็นำ 15,000 บาทคูณ 50% คูณ 12 เดือน เนื่องด้วยเขาส่งมาเกิน 120 เดือน ก็จะได้อัตราร้อยละ 50 เป็นระยะเวลา 12 เดือน ก็จะได้รับเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตที่ 90,000 บาท เงินชราภาพสะสมหรือเงินบำเหน็จที่จะได้รับ ก็จะเป็น 15,000 บาทคูณ 6% คูณ 24 เดือนก็ 216,000 บาท กรณีนี้ยังไม่รวมดอกผลจากรัฐนะคะ รวมสุทธิก็จะได้รับเงิน 356,000 บาทนะคะ ตามข้อมูลเลยค่ะ ข้อ 1 กับข้อ 2 ถ้าทำหนังสือระบุก็มอบให้ผู้ที่ประกันตนระบุ ยกเว้นข้อ 3 ต้องเฉลี่ยออกเป็นส่วนเท่าๆกันนะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างที่ 4 ในกรณีที่ผู้ประกันตนนะคะ เคยเป็นทั้งผู้ประกันตนมาตรา 33 มาแล้ว 10 ปี ปัจจุบันเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 10 ปีนะคะจำนวนเดือนการนำส่งประกันสังคม มาตรา 33 120 เดือน มาตรา 39 120 เดือนนะคะ ฐานค่าจ้างนำส่งประกันสังคม ตอนเป็นมาตรา 33 เดือนละ 10,000 บาท มาตรา 39 จะเดือนละ 4,800 บาท เสียชีวิตเนื่องจากการเจ็บป่วยนะคะ สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับก็เป็นค่าทำศพ 50,000 บาท สิทธิเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตก็จะเป็น 4,800 บาทคูณ 50% คูณ 12 ใช้ฐานค่าจ้างณปัจจุบันนะคะสูงสุดไม่เกิน สูงสุด 3 เดือนค่าเฉลี่ยสูงสุด 3 เดือนภายใน 15 เดือนนะคะ ก็จะได้เงินเท่ากับ 28,800 บาทนะคะอันนี้เป็นข้อแตกต่างระหว่างฐานเงินเดือนนะคะฐานมีเงินเดือนมีส่วนในการรับเงินทดแทนต่างๆนะคะต่อมาเงินชราภาพสะสมหรือเงินบำเหน็จก็จะแยกเป็น2ส่วนในส่วนของการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ก็นำ 10,000 คูณ 6% คูณ 120 เดือนก็จะได้ 72,000 นะคะ ในกรณีที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็นำ 4,800 บาทคูณ 6% คูณ 120 ก็ได้ 34,560 บาทนะคะ รวมกันแล้วก็จะได้เงินสะสมชราภาพอยู่ที่ 16,560 บาทนะคะรวมสุทธิผู้ประกันตนท่านนี้ทายาทของผู้ประกันตนท่านนี้จะได้รับเงิน 185,360 บาทนะคะสำหรับข้อถึงข้อ 2 ถ้าผู้ประกันตนทำหนังสือระบุก็มอบให้กับผู้ที่ผู้ประกันตนระบุ ยกเว้นข้อ 3 ก็เฉลี่ยเท่าๆกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คงจะอธิบายเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิตให้กับทายาทหรือผู้ประกันตนได้รับทราบนะคะว่าเราจะได้รับเงินส่วนไหนในกรณีที่ต้องการตรวจสอบหรือเบิกเราสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานประกันสังคมนะคะโดยต้องมีข้อมูลใบมรณบัตรของผู้ประกันตนไปยืนยันหรือตรวจสอบด้วยนะคะสำหรับการเบิกสิทธิ์กรณีเสียชีวิตให้เบิกภายใน 2 ปีนับจากวันที่ผู้ประกันตนเสียชีวิตนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คงจะจบเพียงเท่านี้กับสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิตที่ทายาทและผู้ประกันตนควรรู้กับเงินเกือบแสนหรือหลายแสนบาทที่จะได้รับจากประกันสังคมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ